คัมภีร์พระอภิธรรมไว้ ให้ท่านนักศึกษาทั้งหลายได้โปรดฟังซะก่อน ในนิเทศของวิคตปัจจัยนั้น ตามที่ท่านทั้งหลายได้จดไว้แล้วก็จดไว้ว่า ในนิเทศแห่งวิคตปัจจัย ควรทราบอธิบายดังต่อไปนี้ บทว่า สมนันตละวิคตา นี่คำคำนี้ก็ ดูเหมือนว่าเคยผ่านกันมาใน นัตถิปัจจัยทีหนึ่งแล้ว ในที่นั้นท่านไม่ได้ใช้คำว่า สมนันตละวิคตา ท่านใช้คำว่า สมนันตละนิรุทธา ซึ่งคำว่าวิคตาหรือนิรุทธาคำนี้ ถ้าจะหมายความโดยสภาวะหรือทางปรมัตถ์แล้ว ก็หมายความว่าที่ดับไปแล้วนั่นเอง จิตและเจตสิกที่ดับไปแล้วนั่นเอง เอาเถอะแม้ว่าจะต่างกันโดยตัวพยัญชนะอักษร ว่านิรุทธาหรือวิคตาก็ตาม ถือใจความว่าดับไปแล้ว แต่คำว่าสมนันตละคำนี้หมายความว่า ดับไปโดยไม่มีระหว่าง ไม่มีระหว่างอะไรมาคั่นเลยหมายความว่างั้น เพราะฉะนั้นคำว่าสมนันตละวิคตาคำนี้ เป็นพระพุทธพจน์ซึ่งมีปรากฏอยู่ใน บาลีนิเทศของวิคตปัจจัย พระอรรถกถาจารย์เกรงว่า นักศึกษาในสุดท้ายภายหลังจะไม่เกิดความเข้าใจ ก็เลยได้ไขความไว้ว่า ยกเอาคำว่า พระดำรัสที่ว่าสมนันตละวิคตามาแก้ไขว่า ได้แก่การปราด ไปตลอดการไม่มีระหว่างนั่นเอง ปราดไปคำนี้ก็คือดับไป นี่ก็ถ้าเราแปลรักษาไวยากรณ์มันก็เป็นอย่างนี้แหละ คำว่าปราดไปนี่คือฟังไม่รู้เรื่องแล้ว คือหมายความว่าดับไปตลอดการไม่มีระหว่างนั่นเองหมายความว่างั้น คำว่าสมนันตระวิคตาเนี่ย แน่ใจความ แล้วก็ต่อไปด้วยคำคำนี้ คำไหนล่ะ ด้วยพระดำรัสที่ว่าสมนันตระวิคตาคำนี้น่ะ ย่อมแสดงความเป็นปัจจัยของวิคตปัจจัย โดยภาวะที่กำลังดับไปนั่นเอง อ่า โดยขณะที่กำลังดับไปนั่นเอง ในที่นี้บอกว่าปราดไปนั่นเองเพราะว่าปราดไปมันเป็นคำว่าวิคตะ คราวนี้เมื่อพูดชนนี้แล้วเป็นอันเน้นความเพราะคำว่านั่นเองนั่นเทียวทีเดียว คำคำนี้เป็นคำเน้น เน้นความ คือหมายความว่าพอจิตดวงก่อนดับไปแล้วก็ดวงใหม่ต้องเกิดทีเดียวหมายความว่างั้น นี่ ท่านแก้ไขความมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ไม่เน้นความคำว่านั่นเองนั่นเทียวเข้าไปแล้ว ก็ อาจจะมีว่าเมื่อดับไปแล้วอาจจะมีธรรมะอื่นเข้ามาคั่นที่อีกละมัง อาจจะเป็นไปทำนองนั้น แต่โดยความจริงแล้วมีไม่ได้ แต่ว่าเพื่อจะให้นักศึกษาได้เกิดความเข้าใจชัด ท่านก็เลยไขความและเน้นความท่านในที่นี้ทีเดียว นี่ข้อความของนิเทศ อ่าคนนี้ต่อไป ภาวะที่นัตถิปัจจัยและปัจจัยนี้คือวิคตปัจจัยเนี่ย จะมีความแตกต่างกันก็เพียงพยัญชนะเท่านั้นเห็นไหม เพียงพยัญชนะคือตัวอักษรเท่านั้น แต่ในเรื่องของสภาวะคือองค์ธรรมแล้ว ไม่แตกต่างกันเลยดังนี้ เห็นไหมมีเท่านี้เอง แก้ไว้หน่อยเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่านักศึกษาได้ไปศึกษา หรือผ่านการศึกษาอนันตระปัจจัยมาแล้ว ก็รู้สึกว่าทำความเข้าใจในปัจจัยนี้ได้ง่ายเหลือเกิน ได้ง่าย แต่ว่าขอกล่าวย้อนไปถึงนิดหน่อยนะ คือว่า เราจะมีความแปลกใจอยู่ในเรื่องของบุญและบาปอันหนึ่ง เพราะคำว่าบุญและบาปหรือความดีความชั่ว หรือเรียกตามศัพท์ภาษาบาลีว่ากุศลอกุศล สองคำนี้นะ ก็ปรากฏว่าเกิดอยู่ในชวนะของจิต ไม่ได้เกิดข้างนอกชวนะ แล้วคราวนี้ กุศลที่เราได้ศึกษากันมาก็ปรากฏว่าถ้าเป็นฝ่ายโลกีก็มีสิบเจ็ด ถ้ารวมทั้งโลกุตระเข้าด้วยก็เป็นยี่สิบเอ็ดนี่โดยย่อ แล้วคนนี้ท่านแยก แยกไว้ว่า โลกียกุศลสิบเจ็ดนั้น เป็นนานาคณิกะกัมมปัจจัย หมายความว่างั้นนะ คือหมายความว่าเมื่อทำกรรมดีหรือกรรมชั่วลงไปแล้ว โดยเฉพาะในที่นี้กุศลก็หมายถึงกรรมดี ก็เป็นนานาคณิกะกัมมะคือหมายความว่าตัวกรรมคือเจตนานั้นนะที่เป็นกุศลนั่นนะ จะให้ผล ไม่ใช่ให้ผลขณะเดียวกัน หรือในวิถีเดียวกัน หมายความว่าทำในภพนี้แล้ว ถ้าความสามารถของกรรมคือกุศลนั้นยังมีอยู่ ก็บันดาลให้เกิดในภพสุคติข้างหน้า เพราะฉะนั้นผลที่ปรากฏคือหมายความว่า วิบากจิตและกรรมชรูปซึ่งจะปรากฏขึ้นในภพข้างหน้า หรือปรโลกโลกเบื้องหน้า นั่นเป็นผลของกุศลในภพนี้ อย่างนี้เขาเรียกว่านานาคณิกากรรมะ นี่นี่นี่จำไว้นี่โลกีนะ แต่ว่าพอมาถึงอรรถกถาท่านแก้เลย ท่านยกเลย บอกว่าแม้โลกุตตรมรรคก็เช่นเดียวกัน นะเช่นเดียวกัน แต่มีคำที่แปลกอยู่นิดหนึ่งหรือสักควรสังเกตว่า ท่านไม่ได้ยกฐานะของโลกุตตรกุศลเป็นเช่นนั้น ถ้าหากว่านักศึกษาได้ศึกษาวิถี ตามที่พระมหาประโยชน์ญาณโสภโนสอนสอนมา หรือตามวิถีของคุณโยมที่เขียนไว้แล้ว ก็จะปรากฏว่าโลกุตตรมรรคจิต ซึ่งเกิดในวิถีโสดาปัตติมรรควิถีก็ตามที เราจะเห็นว่า มรรค มรรคจิตตุบาทนะ เกิดขึ้นขณะเดียว พอดับลงไปแล้ว หลังจากนั้นเกิดผลเลยเห็นไหม เกิดผลเลยทีเดียว แม้ว่าจะเป็นมันทบุคคลปัญญาอ่อนหรือติกขบุคคลปัญญาแก่ก็ตาม แต่ว่า ท่านนับเอาผลดวงที่เกิดต่อจากมรรค หลังๆไม่ไม่คำนึงถึง นี่ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ยกเอาสภาพการทั้งสองมาเทียบดูสิ ว่าบุญที่เราให้ทานในภพนี้ก็ดี เรารักษาศีลหรือเจริญภาวนาที่ยังไม่ถึงมรรคผลนิพพาน ในชาตินี้ก็ดี มันจะส่งผลให้เราได้เกิดในสุคติข้างหน้า ซึ่งนับโดยเวลาการแล้วจะห่างกันมาก คนละภพทีเดียว ผลกับเหตุเนี่ยคนละภพเลยทีเดียว ตรงกันข้ามกับมรรควิถี ซึ่งพอมรรคอันเป็นตัวเหตุเป็นเจตนามาเขาเรียกว่ามรรคเจตนา ดับลงในบัดดลนั้นก็เกิดผลทีเดียว เพราะฉะนั้นในอรรถกถาท่านจึงเน้นบอกว่ามาต่างกันนะ ท่านบอกว่านี่นะเป็นอนันตระกัมมปัจจัยท่านว่างั้น นี่บอกไว้เลย อนันตระกัมมปัจจัย เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่ามรรคเจตนาเท่านั้น ที่จะเป็นอนันตระกัมมปัจจัยได้ อื่นๆไม่ได้เลย นี่นี่นี่ควรจำไว้ตรงนี้สำคัญมากเนี่ย เพราะฉะนั้นมรรคนี่จึงเป็นกุศลไม่เหมือนกุศลเราอื่น เพราะถ้าเกิดขึ้นในขันธสันดานของบุคคลผู้ใดแล้ว ก็แปลว่า ภพชาติของบุคคลนั้นสั้นเข้า แปลว่ากำหนดได้ อย่างยืดยาวที่สุดก็เพียงเจ็ดภพเจ็ดชาติเป็นอย่างยิ่ง นี่อย่างที่เป็นพระโสดาปัตติมรรคนี่ ถ้ากุศลอื่นแล้วไม่ได้กำหนดไม่ได้ เพราะว่า ไม่สามารถจะตัดอนุสัยให้ขาดเด็ดไปได้เป็นสมุจเฉทไม่ได้ เนี่ย อันนี้สำคัญมาก เพราะฉะนั้นเรื่องการศึกษาให้เข้าใจสภาวะตามความเป็นจริงเนี่ย อาตมาเองจึงรู้สึกว่า พลอยหนักใจไปกับนักศึกษาในสมัยปัจจุบันด้วยแต่ไม่ใช่หมายถึงญาติโยมนะเพราะญาติโยมนี่ก็ อาตมาเชื่อแน่ว่าน่าท่านนอกจากคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วไม่เชื่อใคร ไม่เชื่อใคร ถึงแม้จะเป็นศาสตราจารย์เอกหรือโทหรือตรีอะไรก็ตามไม่เชื่อ เพราะอะไรเพราะว่า ก็มีกิเลสเหมือนเราเนี่ย เหมือนกันน่ะจะไปรู้แจ้งเห็นจริงได้ยังไง เพราะฉะนั้นจะมีใครพูดเขาไว้หนังสืออะไรเนี่ยอาตมาไม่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 สนใจเท่าไหร่นะ ไม่เคยสนใจ บางทีนำให้เราเข้าป่าไปโดยไม่รู้ตัว เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ทางที่ดีเราก็ต้องยึดเอา คำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละเป็นมาตรฐาน ถ้านอกจากนั้นแล้วก็พุทธสาวกตั้งแต่ พระสารีบุตรเป็นต้นลงมาทีเดียวผู้ที่สิ้นจากกิเลสาสวะแล้ว เนี่ยเรื่องการศึกษาสภาวะธรรมของท่านจึงได้รู้สึกว่ายากเย็นเหลือเกิน จำก็ยากจะต้องท่องต้องบน ต้องมันทบทวนมิฉะนั้นก็หายไป เนี่ย เพราะฉะนั้นในเรื่องการกระทำความเข้าใจ ในเรื่องของวิคตปัจจัยนี้นิเทศท่าน อรรถกถาท่านก็แก้ไว้เพียงแค่นี้แหละ ไม่มีคำที่ควรจะแปลกหรือว่าที่นอกจากเหนือพิสดารจากนี้ไป แล้วคราวนี้เมื่อ ท่านแสดงไว้เช่นนี้ เราจะหาเหตุผลได้อย่างไรว่าทำไมพระองค์จึงทรงแสดงไว้ถึงหลายหลายปัจจัย ซึ่งมีสภาวะอย่างเดียวกันแล้วก็มีชื่อต่างกัน อันนี้ก็เคยพูดให้ฟังไว้หลายครั้งแล้ว อรรถกถาท่านก็บอกว่า ก็พระพุทธองค์เนี่ยตรัสรู้มาก็ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพระองค์เอง เพราะถ้าพระองค์หลังจากตรัสรู้แล้ว พระองค์จะหลบไปเสวยวิมุตติสุขอยู่โดยไม่ต้องเหลียวแลใคร ก็ไม่เห็นจะมีใครห้ามพระองค์ได้ แต่ว่าโดยมหากรุณาหรือมหาเมตตาที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญมาเต็มที่นั้น มันเป็นความกดดันให้อยู่ไม่ได้ จำเป็นจะต้องเสด็จไป โปรดสัตว์ทั้งหลายนี่ให้ พ้นจากกองทุกข์เช่นเดียวกับพระองค์ เนี่ย จึงจำเป็นจะต้องสั่งสอน ดูสิตอนที่พระองค์ตรัสรู้ใหม่ๆนะ พอมารำลึกนึกถึงพระธรรมแล้วก็ เป็นเหตุหนักพระทัย ว่าแหมนี่พระ ธรรมะนี่เป็นของลึกซึ้งคัมภีรภาพเหลือเกินเรา จะไปสอนสัตว์ทั้งหลายนี่จะมีส่วนรู้เห็นได้หรือนี่ หนักพระทัยมาก จนกระทั่งถึงมีว่ามีพรหมเข้าไปทูลอาราธนา อย่างที่เราเคยมาใช้กันทุกวันเนี่ยพรหมาจโลกาธิปติเนี่ย นี่ เป็นของลึกซึ้งมาก แม้กระนั้นเมื่อ ถูกพรหมอาราธนาแล้ว ก็ยังพิจารณาเลือกเฟ้นบุคคลที่มี พื้นจิตใจบางด้วยกิเลสบางด้วยธุลีคือกิเลส ก็เบื้องต้นก็เลือกเอาท่านดาบสอาจารย์ใหญ่ทั้งสองนั่นก่อน นี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่ ยากมากก็เป็นข้อคิดอยู่อันหนึ่งสำหรับพวกเราที่เป็นพุทธสาวกด้วยกัน ก็คือว่า ก่อนอื่นที่เราจะนำมาธรรมะไปให้พวกหรือไปเผยแผ่เนี่ย เราก็จะต้องพิจารณาถึงอุปนิสัยใจคอเขาด้วย ว่าเขาชอบหรือไม่ แล้วถ้าเขาชอบแล้ว เขาจะยินดีรับหรือว่าจะสามารถรับภาระคือความจดจำหรือความเข้าใจอันนี้ไว้ได้หรือไม่ อันนี้ก็เป็นเนติที่เราควรจะพิจารณาเหมือนกัน นี่ นะเพราะฉะนั้นก็เรื่องของวิคตปัจจัยนี้ อาตมาก็จะขยายความตามนิเทศได้เพียงเท่านี้ เพราะว่า ปกิณกะวินิจฉัยข้างหน้านี่ยังมีที่ควรจะทราบอีกมาก อีกมาก ซึ่งอาตมาจะ เขียนเป็นหัวข้อหัวข้อไว้นะหลังจากจบปัจจัยนี้ไปแล้ว นี่ก็การพรรณนานิเทศ คำว่านิเทศนี่ บางทีผู้รู้ก็มีอยู่หลายท่าน เทศานี่เขาแปลว่าแสดงนะ นินี่ออก ถ้าเราเขียนเป็นนั่นก็ตัวนอนนินเนี่ยนอนหนูเนี่ย พิน แล้วทอทอทหาร สองตัวข้างหลังมีสระเอเทสะ เทสะตัวนี้เขาแปลว่าแสดง นินี่ก็แปลว่าออก แสดงออกมาให้เห็นชัดว่างั้นเถอะแสดงไขออกมา ฉะนั้นหากว่าเราเข้าใจความหมายแล้วพอพูดคำว่านิเทศปุ๊บ เราก็รู้เลยว่าอ๋อ นี่เป็นการแสดงไขแล้ว นี่หมายความมาอย่างนั้น อ่าแล้วคนนี้คำว่านิเทศนี้ ไม่ใช่ว่ามีแต่เฉพาะในอรรถกถา ที่จริงคำคำนี้มีมาในบาลีแล้ว เพราะฉะนั้นจึงมีคำต่อท้ายบอกว่า วิคตปัจจยนิเทสวันนานาเห็นไหม วันนานี่คืออรรถกถานั่นเอง วันนาเนี่ย ก็เราเรานำมาใช้ในในในภาษาไทยไง บัดนี้จะขอพรรณนาข้อความตามพุทธภาษิตนี่คำนี้คำนี้พรรณนาเนี่ยไม่ใช่อื่น อรรถกถานี่เอง เนี่ย เพราะฉะนั้นก็เป็นคำที่เราผ่านหูมาแล้วทั้งนั้นแหละ แต่ว่าอาจจะลบเลือนเธอบ้างหรือไม่เข้าใจจริงบ้างก็อาจจะเป็นมีบางท่าน นี่ฉะนั้นก็การ พรรณนานิเทศของวิคตปัจจัยก็เป็นอันว่า หัวข้อสั้นๆบทเพียงแค่นี้ ก็เห็นว่าคงจะไม่มีนักศึกษาผู้ใดที่พอจะเกิดความสงสัยละมั้งนะ นะพอเข้าใจกัน คราวนี้ต่อไปก็จะได้ก้าวไปสู่ การพรรณนานิเทศของอวิคตปัจจัยต่อไป อวิคตานี่อย่าถ้าแปลตามศัพท์โยม แปลยาก ถ้าฟังยากแปลง่ายฟังยาก แต่ว่าเอาความในไทยว่ามีอยู่ก็แล้วกัน หมายความว่ารูปและนามกำลังมีอยู่ เท่านั้นนะในความแล้ว อาตมาจะอ่านตามที่ข้อแปลไว้นะแล้วก็ที่ จดไปก็โปรดดูตามไปด้วย พึงทราบการวินิจฉัยในนิเทศแห่งอวิคตปัจจัยดังต่อไปนี้ ความแห่งพระบาลีนิเทศที่ว่า จัตตาโลขันธาเป็นต้น จัตตาโลขันธาเป็นต้นเนี่ยนะ คำว่าเป็นต้นนี่ก็หมายความว่าอมมาฟังข้างหลังไม่มาก คำว่าจัตตาโลตาโลขันธานี่มีมาแล้วนะ ในสหชาตปัจจัยก็มีมาแล้ว ในอัญญมัญญะในนิสยะ มีมาแล้ว คำคำนี้มีมาแล้ว ในสัมปยุตตะมีมาแล้วในวิปยุตตะมีมาแล้ว และในอัตถิก็มีมาแล้ว มีมาแล้วทั้งนั้นพวกนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าเป็นต้นนี่นะ ถ้าจะพูดเป็นบทๆไปแล้วก็หมายถึงว่ามีถึงห้าบท อย่างที่ เขาก่อนในดูพระท่านก็จดไปแล้วห้าบทนั่นแหละเป็นต้นเนี่ย คราวนี้เราก็เอาความว่า ความ ความแห่งพระบาลีนิเทศที่ว่า จัตตาโลขันธาเป็นต้น ผู้ศึกษาควรทราบโดยนัยยะตามที่กล่าวไว้ในนิเทศของอธิปัจจัย เห็นไหม โดยอาการทุกอย่างนั่นเอง อาการของอธิปัจจัยจะเป็นอย่างไรก็ทุกๆอย่างเป็นอย่างนั้นนั่นเอง หมายความงั้น แล้วคราวนี้ต่อไป เพราะปัจจัยนี้กับอธิปัจจัยมีความต่างกันเพียงพยัญชนะเท่านั้น สำหรับสภาวะไม่มีความต่างกันเลยดังนี้เห็นไหม นิดเดียวแก้เข้าไว้ แก้เข้าไว้ เนี่ยที่จดไว้เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ อาตมาขอ แนะอยู่อันหนึ่งว่า ถึงอย่างไรก็ตามจะมีนักศึกษาหลายท่านได้ขอร้อง บอกว่าปัจจัยเนี่ยขอเรียนซ้ำอีกสักครั้งเถอะ อย่าว่าแต่ครั้งเดียวเลยโยม ยินดีสอนถ้ามีกำลังก็หลายครั้งก็เอาโยมสอนให้เข้าใจให้ได้ แล้วคนนี้ก็ เมื่อมีโอกาสที่จะสอนซ้ำให้แล้ว ก็สำหรับการพรรณนานิเทศของอวิคตปัจจัยในที่นี้ก็ อย่าให้พิสดารเลยนะ จะได้ข้ามไปถึง เรื่องของ ปกิณกวินิจฉัยเลยนะ แล้วปกิณกวินิจฉัยนี่ก็จะให้ จะให้คุณชัยวัฒน์จดในคราวหน้าแต่ว่าอาตมาจะจดหัวข้อไปก่อน อธิบายพร้อมไป อ่าคนนี้ก็ อาตมาใคร่ที่จะพูดก่อนจะถึงเรื่องปกิณกวินิจฉัยนะ ให้ท่านนักศึกษาทั้งหลายได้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 ฟังไว้เป็นฝันหูเป็นทัศนาสวนานุตริยะ คือว่าเรื่องปกิณกวินิจฉัยเนี่ยปกิณกะในหมายความว่า สิ่งที่น่าควรจะวิจัยหรือวิจารณ์ในที่บางแห่ง ที่ผ่านมาแล้วยี่สิบสี่ปัจจัยเนี่ย คราวนี้ ท่านก็ยกเอาหัวข้อ ที่ควรวิจัยมาถึงสิบหัวข้อด้วยกัน ในปกิณกวินิจฉัยเนี่ยสิบหัวข้อด้วยกัน คราวนี้ถ้าหากว่า นักศึกษาท่านใด ได้ จำข้อความในปัจจัยนั้นๆที่ผ่านมาแล้ว อพอเป็นเงาๆสักนิดหน่อยนะ จะมีความรู้สึกว่าการวินิจฉัยนั้นน่ะสมควรแท้ที่ควรจะยกมาวินิจฉัย มิฉะนั้นแล้วจะไม่เกิดความเข้าใจในเรื่องของความสับสนเลย นี่สำคัญมาก ยกตัวอย่างนะ เช่นท่านว่าไว้อย่างนี้ ท่านบอกว่า เดี๋ยวอาตมาจะอ่านคำแปลให้ดูก่อนนะ บัดนี้เพื่อจะแสดงความสามารถของพระญาณ พระปัญญาญาณที่เที่ยวไปในปัจจัยยี่สิบสี่ เหล่านี้ เท่าที่ได้แสดงไว้แล้ว ทั้งอุเทศและนิเทศ อย่างนี้ จึงควรทราบถึงการวินิจฉัยเบ็ดเตล็ด โดยอำนาจของบททั้งสิบเหล่านี้คืออ่า นี่ก็หมายความว่า ปัจจัยทั้งยี่สิบสี่นี่ ถ้าเรียกในคัมภีร์ในที่นี้ท่านบอกว่าเขาเรียกว่า สมันตะมหาปัฏฐานปกรณ์ สมันตะนี่โดยรอบหมดเลยแสดงหมดเลย นี่ มีมีในอนุโลมมีในปัจจนิก แล้วก็ อนุโลมปัจจนิก ปัจจนิกอนุโลมนี่ มีกลับไปกลับมา แล้วก็มีตีกามีทุกะ มีตีกาทุกะ มีทุกาตีกา แล้วก็มีตีกาตีกา มีทุกาทุกา ตีกาก็ยี่สิบสองทุกาก็หนึ่งร้อย พันกันไปพันกันมาแล้วก็กลับไปกลับมาเนี่ยเป็นอนันตนัยมากจนกระทั่งกำหนดไม่ได้ มากเหลือเกิน ที่พระอาจารย์สัทธรรมโชติกาได้เขียนไว้นั่นน่ะ คือไปเอานัยยะมาหน่อยหนึ่งให้รู้ทางเปิดทาง หน่อยเดียวเท่านั้นเอง เนี่ย เพราะฉะนั้นก็ก็น่าเป็นฝันใจฝันตาเหมือนกันที่ได้เขียนไว้ขนาดนั้น แล้วก็ สำหรับปัฏฐานสังคหะโดยเฉพาะภาคหนึ่งนี้นะ นี่ก็วิถีจิตของอาจารย์แลดีที่มีชื่อมีเสียงก็ไปรวบรวมมาหมดดึงมาหมดเลย วิถีที่ไหนที่ไหนมาไว้นี่หมด เนี่ยโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นหนังสือประเภทนี้เกิดขึ้นได้ก็นับว่าแหมสำคัญที่สุดเลย เพราะศาสนาจะสูญไปแล้ว เนี่ยในเราในเราต้นเดือนหน้าเนี่ย ท่านคงจะได้พบหนังสืออะไรสักเล่มหนึ่ง แต่ว่า คงจะรู้ดีว่าที่ว่าศาสนาเสื่อมไปนั่นนะมันเสื่อมยังไงจะรู้เลยเชียว ขอชี้จุดดำให้รู้ตอนนี้ไปนิดเดียวว่าการที่เราอ่านคัมภีร์แล้วไม่รู้เรื่อง ทั้งๆที่ท่านแสดงไว้ไขไว้ชัดเจนแล้วไม่รู้เรื่อง นี่คือความสูญไป นี่คือต้นทางแห่งความสูญไปของพระศาสนา ไม่รู้แล้ว สำหรับญาติโยมนะอาตมาไม่เคยเอาโทษเลย เห็นใจมาก เพราะว่า ไม่ใช่หน้าที่โดยตรง แต่ว่าโยมเนี่ยมองเห็นว่า ชีวิตของเราที่เกิดมาเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์ได้ยาก เพราะฉะนั้นสาระแก่นสารของชีวิตก็คือกุศล ที่จะเป็นกัลยาณมิตรสำคัญช่วยเราได้ สิ่งทั้งหลายนั้นไม่เป็นสาระสำคัญอะไรเลย จึงได้เสียสละเวลามาเรียนมาก่อสร้างกัน แต่หน้าที่สำคัญเป็นเรื่องของพระเณร โดยตรงทีเดียว แต่ตอนนี้พระเณรเวลานี้มาเปิดอ่านปุ๊บเขาแปลเข้าไปแล้วเดี๋ยวซ้ำไม่รู้เรื่อง นี่ เป็นความสูญหายอย่างสำคัญทีเดียวแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ อาตมาจะขอยกเอาเรื่อง ที่ท่านวินิจฉัยไว้เนี่ย มาให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเป็นฝันหูเชื่อแน่ว่าคนอื่นก็ยังไม่ค่อยได้ฟังกันนะหรอก เชื่อแน่ครับลองไปหาฟังดูอาจจะหาได้ยาก คุณชัยวัฒน์จะพอเขียนได้ไหมเขียนตามหัวข้ออาตมาจะบอกให้สัก อ่าวิวัฒน์ ทั้งสิบข้อนะ ทั้งในอุเทศนิเทศทั้งสองข้อเนี่ย เขียนไว้ข้อหนึ่งนะอาตมาจะบอกให้ ข้อหนึ่งนี่บอกว่า โดยความที่ธรรมะหลายอย่าง เป็นได้ปัจจัยเดียวอันนี้ถ้าหากว่าฟังปุ๊บคนแล้วก็รู้ใช่ไหมรู้ เอาลองลองสักสักสามข้อนะ เอาข้อสอง โดยความที่ธรรมะอย่างเดียวแต่เป็นได้หลายปัจจัย คราวนี้ข้อสาม โดยความที่ปัจจัยอย่างเดียว กลับเป็นได้กลับเป็นปัจจัยได้หลายอย่าง ในข้อต้นท่านแสดงไว้ เรื่องปกิณกวินิจฉัยเนี่ย นี่ท่านเก็บเอาข้อความที่ควรวินิจฉัย ในอุเทศคือหัวข้อของปัจจัยกับนิเทศมาแสดงไว้ เป็นสิบข้อด้วยกัน ในข้อต้นโดยความที่ธรรมะหลายอย่างเป็นได้ปัจจัยเดียว นี่ในข้อต้นนี่ อันนี้ท่านก็แสดงไว้ ต่อไป ท่านบอกว่า ความในปัจจัย ก็ว่าอโมหะเจตสิกหมายถึงปัญญานะอโมหะเจตสิก เป็นธรรมะ อย่างเดียวก่อน เป็นธรรมะอย่างเดียวก่อนก็หมายความว่าเป็นธรรมะชนิดเดียวเจตสิกดวงเดียว นะ โมหะเจตสิกดวงนั้น เป็นปุปุเล เป็นปุเรชาตปัจจัย กรรมปัจจัย อาตมาต้องเอา ต้องเอา บาลีมาเทียบด้วยไม่งั้นไม่ได้บางที อาจจะพลาดไปก็ได้ อ่า นี่ เป็นปุเรชาตปัจจัยกรรมปัจจัย อาหารปัจจัย และฌานปัจจัยไม่ได้ ไม่ได้เลย อ่าเป็นไม่ได้เลย แต่เป็นปัจจัยได้ด้วยอำนาจของปัจจัยที่เหลือ นี่ ยกเสียเป็นปุเรได้ไหมเดี๋ยวเราจะลองลองเขียนดูนะ เอาค่อยๆฟังก่อนนะ เป็นปุเรไม่ได้ เป็นกรรมปัจจัยไม่ได้ เป็นอาหารปัจจัยไม่ได้เป็นฌานปัจจัยไม่ได้ ท่านบอกไปไม่ได้เลย เป็นไม่ได้เลยยังไงเดี๋ยวนะค่อยฟังนะ ต้องเขียนประกอบประกอบด้วยจะได้อโมหะเจตสิกตรงนี้ก็คือปัญญินทรีย์เจตสิกนั่นเอง เป็นไม่ได้สี่ปัจจัย ท่านมาวินิจฉัยไว้ ถ้าเราคิดเองก็แย่เนี่ย ปุเรชาตปัจจัยนี่วัตถุรูปหกใช่ไหม เป็นปุเรจักขุโสตฆานะชิวหากายะหัตถยะ นี่เป็นปุเร แต่อโมหะนี่เป็นไม่ได้ เป็นปุเรชาตปัจจัยไม่ได้ เห็นไหม ท่านบอกไว้เลย เขาบอกว่าโดยความที่ธรรมะ หลายอย่างเป็นได้ปัจจัยเดียว นี่ก่อนโดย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 ความที่ธรรมะ อย่างเดียวเป็นได้หลายปัจจัยต้องเข้าข้อนี้สิ นี่คุณเขียน เดี๋ยว จะกลับกันท่านมั่งเดี๋ยว เอกธรรมัสสะอเนกะปัจจยภาวโตก็เข้ากันอยู่เนี่ย เนี่ย เข้ากันอยู่นี่ ความว่าอโมหะเจสิกเป็นธรรมอย่างเดียวอโมหะเจสิกนั่น ใช่แล้วละข้อต้นเนี่ย หมายความว่า ธรรมะอย่างเดียวเป็นได้หลาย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 ปัจจัย เนี่ย ใช่เป็นของข้อสองต้องไปข้อสองเป็นข้อหนึ่งไป นะ ดีเหมือนกันนะกลับไปบ้าง โดยความที่ธรรมะอย่างเดียวแต่เป็นได้หลายปัจจัย นี่ โมหะเจสิกนี่เป็นธรรมะประเภทเดียวอย่างเดียว คราวนี้ปัจจัยทั้งหมดมีเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบสี่ใช่ไหม ปัจจัยมีถึงยี่สิบสี่ อ่า ยี่สิบสี่คราวนี้เป็นไม่ได้สี่ ก็คงเหลือยี่สิบปัจจัย เป็นได้ มีส่วนเป็นได้เหมือนกัน คราวนี้ก็เป็นอันปฏิเสธแน่นอนนะ ว่าปุเรชาตปัจจัยเนี่ยอโมหะเจสิกเป็นไม่ได้ คราวนี้กรรมปัจจัยก็ปรากฏว่า มีสหชาตกรรมะ นี่จึงได้มีถึงแปดสิบเก้านับตามจิต แล้วก็นานาคณิกากรรมะ ก็มีสามสิบสามทั้งกุศลและอกุศล